น้องผู้แทนโดนโกงอีกแล้วเหรอคะ
<laughs> ถูกต้องค่ะ เฮ้ย
น้องผู้แทนโดนโกง
สมมุติว่า เฮ้ยโดนผู้ชายหลอกเงินแล้วไง
ผู้แทนโดนผู้ชายหลอกเงิน อาอิชิเตรุโย welcome welcome สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการออฟฟิศติดโมเด็กฝึกตัวโปร โอ้โห มีเรื่องแล้ว เฮ้ย ไม่สิ รายการเราจะไม่ได้ใช้ชื่อนี้อีกต่อไปแล้ว เพราะว่ารายการของเราถูกตัดงบประมาณ นับจากนี้ทุกพื้นที่นะคะ รายการของเรานะคะ จะเหลือแค่คำว่าติดโม สังเกตได้เลยว่าแม้แต่สตูดิโอการถ่ายทำของเรา ก็ถูกตัดงบเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่านะคะใน2 episode แรกเนี่ยเราจะดูมี prop มีอะไรที่มากขึ้นมีแสงไฟมา แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย ถามว่าต่างจาก episode ที่แล้วไหม นิดหนึ่งแต่ไม่เป็นไรค่ะ ถึงแม้นะคะ รายการของเราจะเปลี่ยนสถานที่จะเปลี่ยนแต่พิธีกรยังเป็นคนเดิมพบกับดิฉัน AK อัครคิมกระแสโสมพิธีกรมากความสามารถเป็นทั้งนางแบบ influencer creator และที่สำคัญกำลังจะเป็น บัณฑิต แกเขาเหรอ ยัง <laughs> นะคะซึ่งจะบอกก่อนนะคะว่าในช่วง2 episode ที่ผ่านมาในกระแสตอบรับนะคะ ค่อนข้างที่จะดีมากเลยทีเดียว ดังนั้นนะคะ ในเมื่อนะคะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรามีแขกรับเชิญมามากมาย และนะคะเราก็มีการทำการเปิดโหวตนะคะทาง Facebook Fanpage BRS Station ไปแล้วว่าอยากจะให้แขกรับเชิญคนไหนนะคะ มาอีกครั้ง และในวันนี้ค่ะแน่นอนนะคะ แขกรับเชิญที่ได้รับการโหวตสูงสุดนะคะ นั่นก็คือน้องคุณผู้หรือน้องผู้แทนนี้แบรนด์นั่นเองค่ะ แต่ว่าในวันนี้นะคะเราจะไม่คุยเรื่องเดิมเรื่องการถูกโกงเงิน 3 ล้านตอนอายุ 18 แต่วันนี้นะคะ เดี๋ยวไปฟังกับเธอกันเลยค่ะว่าเธอจะมาพูดใน topic หรือว่าจะมาแชร์ประสบการณ์เลวร้ายได้มากน้อยแค่ไหนไปพบกับเธอกันเลยค่ะ กับน้องผู้แทนคุณผู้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 แทนนี่แบร์
สวัสดีค่ะ <coughs> เอาใหม่
เอาใหม่ไหม
<laughs> สวัสดีค่ะ คุณผู้นะคะ
เอางี้ดีกว่าน้องผู้แทนคือแฟนคลับรายการของเราเนี่ยคุณหน้าคุณต่างน้องผู้แทนอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องถามอะไรลึกมากมายแต่เข้าประเด็นเลยละกัน
อืม เหรอคะ อืม ค่ะ
น้องผู้แทนโดนโกงอีกแล้วเหรอคะ
<laughs> ถูกต้องค่ะ เฮ้ย
น้องผู้แทนโดนโกง
เนื่องจากอ่ะเราเป็นอินฟลู ทำงานมาพักนึงแล้ว มีเงิน แต่ก็แบบรู้สึกเสียดายเงินไงนึกออกปะ
มันรวยแล้วเนาะ
มันรวยเงินมันหอม เลยไปหาเรื่องใช้เงินหน่อยละกัน
อุ๊ย
ก็อยากจะลงทุนในการแบบว่าซื้อโทรศัพท์ใหม่มาถ่ายคลิป
ตอนนั้นใช้ iPhone เท่าไหร่
ก็
4S ปะ
<laughs> โอ้โหนานไป
เอานานไป
จาก iPhone 13 เป็นจะเปลี่ยนเป็น iPhone 16 Pro Max ก็เลยหาข้อมูลเพราะว่าเงินก้อนหนึงเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งเนาะในการแบบตัดสินใจ
ใช้เวลาแป๊บหนึ่งในการตัดสินใจแต่เงินก้อนหนึ่งซื้อ iPhone 16 Pro Max
ใช่
โอเค
อ่ะพอใช้เวลาแป๊บหนึ่งละเฮ้ยโทรศัพท์แอบฟัง
ฮะ
โทรศัพท์มันแอบฟังเราพูดเราแอบฟังมันรู้ว่าเราจะอยากได้อะไร
อัลกอริทึมทำงานดีใช่ไหม
ใช่ขึ้น ad มาเลย Facebook
แล้วตอนนั้นหนูทำยังไงใจเรามายัง
ใจมาแล้วอุ้ย
เออ
นี่คือรุ่นที่เราอยากได้พอดีเลย
สีอะไรสีอะไร
อะ
สีอะไร
สีดำเพราะตัว
ขาว
<laughs> ก็เลย ทักมาเลย แต่ตอนแรกอะรู้สึกว่า
ไม่เอะเลยเหรอ
พอมันมองย้อนตอนนี้นะเพจก็ไม่ได้ดูน่าเชื่อถือมาก พูดตามตรงคือหลายคนอาจจะเบลมเหยื่อว่าอุ้ยเหยื่อโง่มาก
เออจังเลยแค่นี้ก็ดูไม่ออกหรอกว่าเขาจะโกง เป็นทั้ง influ มีเงินแต่ซื้อของออนไลน์ โกงงี้ปะ
ซึ่งฉันพูดเลยนะว่า จริง <laughs> โง่จริงๆนะ
เออก็โง่จริงอะแล้วเล่าถึงความโง่ให้น้องๆฟังหน่อยว่าเป็นไง
อ่ะก็คือพอเรารู้เสร็จใช่ไหมคะ พอโอนเงินปุ๊บเฮ้ยชีบอกว่ายอดไม่เข้า โอนไปนะ 5,000 ยอดไม่เข้า
5,000ยอดไม่เข้าส่งสลิปเรียบร้อยแล้ว
ส่งทีไปแล้วชีบอกว่าเขียนบันทึกช่วยจำผิด แล้วก็เลยแบบเฮ้ย ความผิดฉันเหรออะไรเงี้ยฉันก็เลยแบบ
เออ
ตอนแรกเหมือนจะโอน
โอนเพิ่มด้วย
อีกรอบ
ตอนนั้นคือมันแบบหน้ามันแบบมันอุ๊ยราคาถูกด้วยอ่ะเออ
ใช่แล้วชีบอกว่าเดี๋ยวชีโอนกลับเพราะว่าแบบยอดมันค้างอยู่ในระบบอะไรเงี้ยฉันก็แบบเอะใจแล้วฉลาดแล้ว
เริ่มเอะแล้ว
ฉลาดแล้วก็เลยบอกว่า
ฉลาดช้าไปหน่อย
ไม่จริงแล้วเริ่มรู้ตัวก็เลยใช้คำว่า ตำนานเลยก็คือคลิปที่ไวรัล
อุ้ยมีคลิปไวรัลด้วย
ฉันจะแจ้งความและลงคลิปใน TikTok เพราะว่าฉันเป็น influ ตอนนั้นน่ะ
อินฟลู ตอนนั้นใช่ไหมคือเราเริ่มเอะใจแล้วบอกว่านี่เจอแน่ฉันจะอัดคลิปลง TikTok ทุกวันเลยเพราะฉันเป็น influ
ใช่วลีนี้เลยฉันต้องเป็นคนเล่านี่หว่า
เออ
มาคืออ่ะมันก็เลยเกิดวลีนี้ขึ้นมาเลยว่า ฉันจะแจ้งความและฉันจะอัดคลิปลง TikTok เพราะว่าฉันเป็นอินฟลู อย่างนี้เลยขู่โจรถามว่าโจรกลัวไหมไม่
อุ้ย ชีเล่นกับไฟเหรอ
ชีบล็อกฉัน
ฮะ
ฉันโดนโจรบล็อก
และฉันอยากจะรู้ว่าความรู้สึกของน้องผู้แทนอะที่เป็น influ เนี่ยโดนบล็อก
เอาจริงนะ คุยจะโดนคนด่ามากกว่าเดิมไหมตลก
ดี
ตลก ยังตลกอยู่เลย
คือตอนนั้นแกเป็น feel แบบนี้แบบว่าว้ายฉันโดนบล็อกอัดคลิปเลย
ใช่ใช่อัดคลิปเลยอาบน้ำเตรียมตัวไปสถานีตำรวจแล้วก็ไปเตรียมตัวเลยว่าแบบ plan เลยว่าตัวเองต้องทำคอนเทนต์อะไรบ้างเพราะเราเป็นแบบ creator อยู่แล้วนึกออกปะ
อ่าฮะ
ในเมื่อเราจ่ายเงินไปทั้งหมด 5,000 แล้วเนี่ย
ดังนั้นคำนวณมาแล้วว่าต้องได้กี่คลิป
อย่างต่ำ3
ถูกอันนี้คือ mindset ที่ถูกต้องคือหลายค่นอาจจะว่าเป็นอุทาหรณ์ว่าโง่มากแต่เราต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส
ใช ถูกต้อง
ถึงแม้เราจะเสียเราคิดซะว่า5,000ที่เสียไปเป็นค่าคอนเทนต์
ถูกต้องแพงแพงหน่อยแต่ว่า
เออ
ก็คุ้มนะคะ engage ก็ดีดี
คุ้ม อืม
แล้วก็ สุดท้ายแล้วพอไปสถานีตำรวจปุ๊บบอกตำรวจอีกทีว่า
เออ
โดนโกง
ตำรวจว่าไงบ้างตำรวจว่าโกงอะไร
โอ๊ย call center อีกแล้ว
คือ call center ต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาในกระแส call center ระบาดหนักมาก
มาแรงมาก ซึ่งตำรวจก็คิดว่าเราก็โดน call center เหมือนกัน ซึ่งจริงๆไม่ใช่ แต่ก็ไม่วายถามตำรวจว่าจะได้เงินคืนไหมตำรวจว่าภายใน 30 วิ ไม่ใช่ได้คืนนะ หายไปแล้ว <laughs> ก็คือมันเขาทำงานเป็นระบบนะ อันนี้แฉเลย
เออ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 แชร์แชร์นิดนึง
คือเขาจะมีบัญชีม้า ซึ่งมันจะโอนเข้าอีกบัญชีหนึ่งก็คือแบบมันไปเรื่อยๆเป็นทอดๆ มันจะมี
เออ
ม้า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  สุดท้ายแล้วแบบมันไม่สามารถสืบสาวได้จนถึงต้นตออย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่ายังมีมิจฉาชีพอยู่ในสังคมไทยถึงทุกวันนี้
อืม แล้วเรื่องราวจบยังไงคะน้องผู้แทน
เรื่องราวจบก็คือไม่ได้เงินคืน
ได้ข่าวว่า
แถมว่าก็
เสียเพิ่มไหม
ไม่เสียเพิ่ม แต่ว่าได้โทรศัพท์ใหม่มาแล้วนะคะ
ว้าย
16 Pro Max 1 เทราไบต์
ว้าว
ไม่มีอะไรพูดเฉยเออ ก็ไม่มีอะไรค่ะ
ซึ่งอันนี้ซื้อจากใน
ไม่ได้เงินคืน
Facebook เหมือนเดิม
ไม่ใช่ อันนี้ศูนย์เลย แล้วไปบอกศูนย์ว่าอ๋อโดนโกงมาศูนย์บอกว่า ไม่น่าเลยเนาะ
เขาซ้ำเติมเรานะน้องผู้แทนเอางี้ดีกว่าแต่ว่าคือหลายๆคนเนี่ยอาจจะเห็นกระแสหรือข่าวแบบนี้แล้วว่าถูก call center โกงถูกแก๊งมิจฉาชีพโกงแต่ว่าเราก็ย้ำเตือนมาโดยตลอดนะคะว่าให้มีสติให้มีการระวังแต่ว่าแม้แต่น้องผู้แทนเองเนี่ยที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเนี่ยยอด follow เนี่ย 35K
ถูกต้องค่ะ
ยังถูกโกงได้
ใช่
ถึงแม้ว่าคนเราอาจจะเป็นเศษเงินเล็กๆน้อยๆ 5,000 แต่สำหรับเราในฐานะที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์เงินไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นใช่ไหมคะน้องเพน
ใช่ค่ะ ยากมาก
แล้วอยากจะฝากเตือนอะไรไหมเตือนที่แบบว่าคนที่แบบว่าเปิดมาดูคลิปนี้แล้วอ่ะเฮ้ยต้องมีสติแล้วระวังอันเนี้ยโกงแนวทางเนี้ยคือโกงแน่ๆ
ก็มันเอาจริงมันก็ดูง่ายมากค่ะ แต่ก็ยังโดนโกง คือมันอยู่ที่ว่าใจแล้วก็สติแล้วก็เชื่อเรื่องดวงด้วยนะ
มันเล่นกับความต้องการอีเนี้ยจิตวิทยาเก่งมาก
ใช่ ก็นั่นแหละไม่มีอะไรจะบอกก็คือต้องมีสติในการใช้ชีวิตเยอะๆ อย่าเป็นเหมือนดิฉัน พูดแล้วก็เศร้า
เป็นไรคะ
คิดถึงแฟน
อุ้ย
อุ๊ย
ทีมงานแรงมากแกไม่มีแฟนผู้แทนไม่มีแฟน
ไฮไลท์ได้เหรอ <laughs> อ่ะ
แต่ว่าเอาจริงๆนะแต่ว่าพอหลังจากที่เกิดกระแสช่วงนั้นมาแล้วเนี่ยคนก็ถล่มเยอะเหมือนกัน และได้ข่าวว่าเป็นอีกกระแสหนึ่งที่น่าสนใจมากๆคือจริงหรือไม่คะที่น้องผู้แทนเนี่ยจะเป็นอินฟลูที่จะถูกลูกค้าด่าเยอะมากแล้วก็ด่าลูกค้าเยอะเช่นเดียวกันเพราะว่าเรื่องรีวิว
เยอะ ก็คือ
cushion แชร์นิดนึง
อ่ะ ถูกต้องค่ะ
แก้ต่างไหมหรือยังไง
ไม่แก้ต่างก็
เฮ้ย
<laughs> เรื่องจริง
เออ
อ่ะ ก็คือเวลาเราทำรีวิวอะเนาะเรารีวิวแบบว่าเขาเรียกว่า honest review แบบจริงใจกับผู้บริโภคอยู่แล้ว แล้วคราวเนี้ยเวลามันมีจ้างเข้ามาเราก็มีแบบ benefit ที่ได้มาก็คือเงินเนาะซึ่งเราก็จะคุยกับลูกค้าตรงๆว่าช่องเรามันเป็นการรีวิวอย่างนี้ แต่มันก็มีบางแบรนด์ที่แบบว่า
ว้ายมีบางแบรนด์ brief ให้มาอวยฉ่ำมงหยา
ถูกต้องอะเนอะมันมีบางแบรนด์ที่แบบยังไม่ทันได้ลองสินค้าเลย สคริปต์มาพร้อม
เฮ้ย
ใช้ดีมากนู่นนี่นั่น
เฮ้ย
เราก็บอกเราก็มีการต่อรองว่าแบบไม่โอเคนะ แบบเรายังไม่ได้ลองเลยเราจะไม่สามารถเคลมอย่างนี้ได้จริงๆอะไรเงี้ยขอลองก่อนเลือกส่งสคริปต์กลับได้ไหมสรุปก็คืออ่านไม่ตอบเป็นอาทิตย์
เออ อุ้ย
ก็คือรับไม่ได้ที่จะต้องพูดตรงๆซึ่งถามว่าจริงๆอ่ะในยุคสมัยเนี้ย
เออ
คนมันไม่ได้โอ๊ยซีเรียสขนาดนั้นว่าแบบอุ้ยมีรีวิวที่แย่แล้วจะไม่ซื้อเพราะบางทีอะเราพูดว่าอุ้ย
เออเออ
cushion ตัวนี้แบบทาแล้วหน้ามันมากแต่บางคนหน้าแห้งเขาอาจจะชอบ
อืม
หรือว่า cushion ตัวนี้แบบทาแล้ว matte เกินแบบผิวลอกอะไรเงี้ยแต่แบบบางคนหน้ามันใช้แล้วแบบมัน
อืมอืม
work กับผิวไง
มันดีเออ
เราก็แค่พูดตรงๆว่าแบบเออตัวเนี้ยเนื้อมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ความชอบใครความชอบมันเนาะ
ซึ่ง อืมซึ่งเอาจริงอ่ะเราก็พยายามใช้อย่างจริงจังนะว่าแบบมันไม่ work เพราะเราโง่หรือว่ามันไม่ work เพราะสินค้าไม่ work จริงๆอ๋อใช่ <laughs> ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าพอได้ลองใช้แล้วเราก็แบบว่า
อืมไม่งั้นไม่โดนโกงหรอก
เพื่อเป็นการเขาเรียกว่าไม่ discredit แบรนด์จนเกินไปก็เราพยายามสุดความสามารถแล้วจริงๆแต่ละแบรนด์
เออเออเออ
จริงๆอะค่ะ
แล้วจริงไหมที่น้องผู้แทนเนี่ยได้รับฉายาว่าเป็นผู้นำในการรีวิว cushion และเป็นตัวแทนให้กับคนที่ใช้ cushion สีเข้ม
อ่ะก็อยู่แล้วเนื่องจากสมัยนี้ influ มันมีแต่แบบว่าผิวขาว cool tone
ขาวเกาหลีอืม
พอเรามาตัวแบบตัวดำอย่างเงี้ย
อืม
มันก็แปลกใหม่นึกออกปะแล้วพอเราลอง cushion ไปเรื่อยใช่ไหมพอหน้าลอยมันก็ตลกมันก็แต่ว่าในความตลกนั้นมันก็มี ส่งสารให้แบรนด์ได้รู้ว่าแบบเฮ้ย you ทำสีน้อยเกินไปนะ
โอ้
แล้วมันมีบางแบรนด์ที่แบบฟังแล้วเขาก็เอาไปปรับปรุงเออบอกเลยนะว่าไม่ใช่มีแค่แบรนด์เดียว
Why
มี2แบรนด์ที่เขาก็ซิบมาว่ากำลังทำสีให้อยู่ซึ่งแบบมีแบรนด์หนึ่งส่งสีมาให้ลองแล้วพอลองปุ๊บ
Why
ก็จึ้งอ่ะ
Why
พอดีเลย
Why
แต่ตอนเนี้ย <laughs> เป็นอะไรครับ
Why ตื่นเต้นแกนี่ถือว่าเป็นหุ่นทดลอง
หนู
หนูทดลอง ในการรีวิว cushion แต่ว่าถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเวอร์ใช่ไหมครับพี่เพชร
เรื่องราวดีๆเวอร์ก็คือคนผิวเข้มก็จะมีที่ยืนมากขึ้นในวงการ Makeup and Skincare นะคะ
ใช่ แล้วเคยมีความคิดไหมว่าเอ้ยแม่งทำไมแบบว่า cushion สีก็ไม่ได้รองพื้นก็ไม่ได้เครื่องสำอาง blush เอยไม่เหมาะกับคนผิวเข้มเลยเคยมี moment หรือแวบเข้ามาในหัวแบบว่าอยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์ด้วยตัวเอง
ว้าย
ว้าย
spoil เลยเหรอ
เอาเลยสิเขารออะไรนะคะคุณเจ๊
คือต้องบอกก่อนว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนมี goal อยู่แล้ว
อุ้ย
คือ
เป็นนักฟุตบอล
<laughs> คือมือหน้าเหมือนแต่ว่าไม่อยากเป็นอ่ะก็คือเราจะมี goal แบบว่า ยอด follow เท่านี้เราจะทำสิ่งนี้แล้วก็อีกขั้นหนึ่งเราจะไปอีกขั้นหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ในด้านของการเป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยยังไม่ถึงเพราะว่า พูดตามตรงว่าโดนมหาลัยคุมกำเนิดไม่มีเวลาทำอะไรเลย นี่แหละค่ะก็เลยคิดว่าเราลาออกกันไหมไปทำ influ เต็มตัว เพราะรายได้ดีนะ
อุ้ย รายได้ดีแต่ว่าอ่ะพูดถึง part นี้แล้วในฐานะจะเข้ามา part influ แล้วงั้นเดี๋ยวแนะนำเลยดีกว่าว่าน้องๆที่อยากจะเป็น
อ่ะ
influ เนี่ยแต่ว่ายังหาสไตล์ของตัวเองไม่เจอมีคำแนะนำอะไรบ้างอย่างผู้แทนจับพลัดจับผลูมาเป็นรีวิว cushion ได้ยังไง เพราะถ้าพูดถึงเรื่อง cushion เนี่ย
เอาจริงๆนะ
ก็ต้องเป็นผู้แทนแม้แต่ใน X เนี่ยมีการคุยกันได้ข่าวมาว่าคนที่คุยใน X เนี่ยก็กำลังวิจารณ์คนที่รีวิว cushion และเป็นหนูเองและหนูกำลังคุยกับคนนั้นด้วย
ใช่ก็คือ เราเนี่ยเป็นภาพจำของ cushion ไปแล้ว เพราะว่าเราชอบลองมากเนี่ยอะต้องยอมรับว่าช่วงแบบปี 2 ปีที่ผ่านมาคือ cushion มาแรงมาก ทุกแบรนด์ผลิต cushion ทุกพื้นที่มีแต่ cushion
ถูกค่ะ
นึกออกปะแล้วเราก็เลยอยากใช้บ้างไงแต่แบบมันก็ใช้ไม่ได้แล้วพอเราลองปุ๊บอุ้ยหน้าลอยตลกตลกตลกเอาแบรนด์มา
โอ้
make fun นู่นนี่นั่นคนก็ make fun เราต่อ
ซึ่งเราชอบไหม
เราก็ชอบนะรู้สึกว่าแบบ
เออ engage มันดี
เออ engage มันดีอะ engage มันหอมมันนึกออกปะ
เออ
อันดับแรกเลยอยากให้ทุกคนทำจากความชอบ สมมุติว่าอะ influ มันมีรายได้ก็จริง แต่ถ้าเราทำ
อืม
โดยยึดรายได้เป็นหลัก แล้วความชอบไม่ได้มีเนี่ย มันหมดไฟง่ายมากนะ สมมุติว่างานหนึ่งเนี่ย
อืม
มันต้องแก้ประมาณ 3 รอบเงี้ย ถ้าเราไม่ได้ชอบจริง ๆ เราไม่ได้อยากจะลงมันจริง ๆ สุดท้ายแล้วมันก็หมด passion หมดไฟไปเอง ใช่ แนะนำว่าให้ทำอะไรจากความชอบดีกว่า
อืม
เหมือนคุณพี่เอเคเนี่ย
โอ้ยทำไมคะ
อาจจะอุ้ย
อ่ะแนะนำอ่ะแนะนำ
มี อะไรความสามารถเหลือเกิน
อ่ะถ้าพี่อยากจะเปิด TikTok เนี่ยพี่ควรจะเป็นคอนเทนต์ประมาณไหนลองวิเคราะห์ชื่อช่องควรชื่อช่องมีผลไหมชื่อช่องมีผลไหม
ชื่อช่องมีผลนะ
มีผลคุณผู้
คุณผู้อันนี้ก็
อาจจะไม่มีผลมากเท่าไหร่
ไม่มีผลมากเออ
อ่ะถ้าสมมติว่าพี่อยากจะเปิดช่อง TikTok บ้างพี่ควรจะใช้ชื่อช่องว่าอะไรคะเป็นคอนเทนต์แนวไหน
AK จริง AK อัครรักคิมก็ได้เลยนะ ได้เลย มันเป็นภาพจำทุกคนก็รู้จัก Everyone in this room, everyone in this country.
Harry to the planet
<laughs>
อ่ะเป็นแบบไหนลองวิเคราะห์พี่สิ
อ่ะแต่ว่าคอนเทนต์เนี่ย รู้จักช่องชูมาไหมคะ
ชุมาน้องชุมา
คิดว่าคอนเทนต์น่าจะเป็นอย่างนั้น คล้ายๆอย่างนั้น เป็นแบบเอาคลิปเต้นที่mass mass มาทำเป็นตลกเอามา make fun เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าพี่เอเคเนี่ยค่อนข้างที่จะตลก ใช่ หรือพี่เอเคคิดว่าตัวเองสวย
เอาจริงๆโอ้
ต้องทำคอนเทนต์แบบพันรักแมวอะไรอย่างนี้ ได้ไหมล่ะ
เทียบเขาเลยเหรอ
เออ AK รักหมา
แต่เคมได้นะ
อ่ะ AK รักลิง
บุรีรัมย์เหมือนกัน
โอ้ AK อยู่จังหวัดเดียวกับพันรักแมว
ไม่ใช่เคยไปแลกเปลี่ยนที่บุรีรัมย์
อ๋อ
แก้ข่าว
เยอะนะ
อ่ะข้ามไปข้ามไปถือว่าได้รู้เรื่องราวแล้วว่าการแนวทางในสำหรับคนที่อยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็น
เออ
TikToker ต่างๆ แล้วก็เรียกได้ว่าสรุปก็คือว่าหาแนวทางเป็นของตัวเอง เอางี้เลยงั้นเข้าประเด็นเลยในฐานะที่เรียกได้ว่าเป็นแบบว่าในหมวดของเครื่องสำอาง beauty blogger แล้วกันเนาะ
ใช่
มีช่วงเนี้ยอยากจะแนะนำผลิตภัณฑ์อะไรกับเด็กๆไหม
โอ้ my god เริ่มจากอะไรก่อนดีล่ะ
อืม
งานผิวเหรอ
งานผิวก่อนเลย
อ่ะงานผิวก่อน ที่อยากแนะนำเลยสิ่งนี้ ถ้าคนที่ติดตามอยู่แล้วจะรู้ก็คือ cushion ที่เรือที่เรือ
ที่
cushion ไข่ตลับแดงเท่านั้น
ไข่ตลับแดงออริจิ
มีสีเยอะมากแล้วแบบปกปิดดีเป็นผิว แต่ว่ามีความหยืดมีความมันนิดนึง ต้องอาจจะเซ็ตแป้งช่วยหน่อยอย่างวันนี้
อืม
ก็ต้องเซ็ตช่วย เพราะเมื่อกี้ก็มันอยู่
ราคานักศึกษาเขาถึงได้
ได้อยู่ตอนปลาย แบบว่า <laughs> ร้อยร้อยปลายปลาย
ร้อยไปๆนี่คือ
หลักร้อยปลายปลายก็คือ
<laughs> นึกว่าร้อย
ห้าแบงค์แดงบวกบวก
ห้าแบงค์แดงมาบอก
ประมาณ500กว่าบาท
แต่ว่าคุ้มไหมตลับหนึ่งใช้ได้นานไหมคะ
คุ้มนะ เดือน2 เดือน <laughs> นานไหม
แต่งอันนี้แต่ว่าแต่งทุกวัน
ทุกวัน
ก็คุ้มผ่านมาก็คุ้มใช่ไหมแต่ว่าเรียกว่าคุณภาพใช่ไหมคะ
คุ้มนะ ใช้คุณภาพดี
แล้วอันนี้อยากจะทราบดีกว่าว่านอกจากน้องผู้แทนเนี่ยบอกว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยเรียนด้วยแล้วเมื่อกี้เห็นบอกว่าเราอาจจะมี goal ที่แบบว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะอยากจะทำแต่ตัวนี้อาจจะยังไม่ทำเพราะว่าโดนมหาลัยคุมกำเนิด
อืม
งั้นถามตรงๆเลยนะบริหารจัดการเวลาไงเพราะเห็นน้องผู้แทนเนี่ยลงคลิปทุกวันเลย
ก็เอาจริงๆนะเรียนลำดับความสำคัญ อันไหนสำคัญมากก็ทำมันก่อน
ซึ่งสิ่งที่สำคัญมากคือ
นอน นอนก่อน
ฟังซาบีนา
ใช่แล้วก็ฟังเพลงเปิด
ช็อกโกแลต
Spotify นอน จริงๆนะบางทีมันเป็นวิธีหนีปัญหาสมมติว่าทุกอย่างมันรุมเยอะใช่ไหม <laughs> เออทุกอย่างมันรุมเยอะอย่างเงี้ยแล้วแบบมันมารุมตอนกลางคืนอะ ไม่รู้ทำไงเครียดมากนอน
แล้วตื่นมา
ค่อยมาเคลียร์ เพราะว่าให้มันวุ่นวายไปก่อนคืออะคนไทยมันติดนะติดการทำงานแบบว่าตลอดเวลา24ชั่วโมงซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง
ถูก
เราต้องนอน อืม
น้องผู้แทนคิดว่าในอนาคตตัวเองจะโดนโกงอีกไหมเพราะว่าน้องผู้แทนเนี่ยไม่ได้โดนโกงเป็นครั้งแรกเพราะว่ารอบก่อนที่ออกมาเนี่ยก็คือโดนโกงแต่ว่าเป็นผู้ใหญ่ที่มีความน่าเชื่อถือรอบสองเนี่ยเป็นโกงผ่านออนไลน์รอบสามคิดว่าจะโดนโกงผ่านช่องทางไหนคะ
อืม อาจจะเป็นผู้ชาย เพราะว่ายังไม่มีนะแบบใหม่รู้สึกว่าถ้าโดนโกงด้วยผู้ชายมันเก๋
มันเก๋
สมมุติว่า เฮ้ยโดนผู้ชายหลอกเงินแล้วไง
ผู้แทนของผู้ชายหลอกเงิน
ยัง
ยังไม่เกิดขึ้น
<laughs> ไฮไลท์เหรอ
ให้อะไรไปก่อนให้คนแบบมันอยากเข้ามาดูคลิปเรา
เออแต่ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่น่าจะเกิดขึ้นดีแบบ โดนเกย์หลอกโดนผู้ชายหลอกเงี้ย แล้วเราก็พร้อมที่จะ spend ไง
งั้นในช่วงท้ายนี้เดี๋ยวเป็นถึงช่วงท้ายของรายการแล้วพอเปิดมาถึงช่วงนี้แล้วเปิดโอกาสให้น้องผู้แทนพูดเลยละกันอยากจะทราบ type หรือว่าสเปคของน้องผู้แทนเป็น feel ไหนเผื่อคนอยากจะเข้ามาจีบเราเฮ้ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์เข้าถึงยากหรือเปล่า
เออ เออ ไม่ยากนะใครบอก
อย่าเขิน
บางคนแบบครึ่งล้านยังไม่มีแฟนเลย
<gasps> บางคนครึ่งร้านยังไม่มีแฟนแล้วเขามา blame หนูเหรอ
เอออย่าว่าได้ครึ่งล้านล้านก็ไม่มีล้านห้า
1.6 ล้าน
เออล้านห้าล้านหกก็ไม่มี
1.6 ล้าน
ซึ่งอินฟลูเอนเซอร์ไม่ได้เข้าถึงยากเลย
แต่ว่าคนที่ยอด follow ต่ำกว่านั้นนิดนึง มีแฟน
มีแฟน แต่บางคนยอด follow เป็น3,000อย่างเงี้ยมีแฟนซึ่งมันแล้วแต่มากๆแล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคชะตา และ จะบอกว่าความสวยก็ไม่ได้แล้วยุคนี้แบบว่า สวยไม่สวยเราสามารถมีความรักได้หมด
<laughs>
หลากหลายสมรสเท่าเทียม
เพราะเราคนที่สวยมากๆยังไม่มี
ใช่ อืม
สรุปสเปคเป็นยังไง
<laughs> taste ดี
taste ดี
type golden ค่ะอะไร
aesthetic
aesthetic เท่านั้น คือต้องเข้ากับเราได้ไลฟ์สไตล์เราค่อนข้างที่จะติด glam ติดหรู
ไหนแล้วพูดไลฟ์สไตล์ของน้องคุณผู้นี่เป็นยังไงดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่
อ่ะก็คือ <laughs> ดูไม่ออกจริงเหรอ คือเราเป็นอ่ะเรานิยามตัวเองว่าเป็น
คนชอบกินผัดสตอ
คืออะไร What is that
แกงส้ม อ้าวแกเป็นคนทำนี่
อ่ะแกงถึงเราจะกินแกงส้มแต่ว่าใน story เราลงกินพาสต้าตลอด แต่ว่าชีวิตจริงกินแกงส้ม
คือวิถีชีวิตจริงกับใน on social นี่คือจะต่างกัน
ต่างกันนิดนึง
คนเรามีหลาย part เนาะ
อืม
ในช่วงที่ผ่านมานะคะ เราก็ได้มีการอัปเดตชีวิตของน้องผู้แทนไปบ้างแล้ว แต่นอกจากนี้เราจะไม่ได้อัปเดตแค่ชีวิต เราจะอัปเดตหน้าที่การงานแล้วก็โปรเจกต์ที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วย
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งแน่นอนค่ะว่านี่เลยโปรเจกต์ของเรานะคะ Noises Off นะคะละครเวทีที่ได้รับลิขสิทธิ์ถูกต้องจาก ประเทศอังกฤษส่งตรงมายังที่ประเทศไทย
Oh my god
และที่สำคัญน้องผู้แทน Noises Off เนี่ยเป็นครั้งแรกที่จัดแสดงที่ประเทศไทยด้วย
ใช่แล้วค่ะ
จัดแสดงที่นี่เลย Black Box Theater นะคะ โรงละครของมหาวิทยาลัยกรุงเทพของเรา
บอกเลยว่าคุณภาพมากเทียบกับรัชดาลัยเธียเตอร์ได้เลย พูดไป
จริง เฮ้ย เคลมแรงเคลมแรงไม่นะคะ Noises Off นะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบละครเวทีหรือว่ายังไม่เคยดู แล้วก็อยากจะให้ลองเปิดใจนะคะ เป็นประสบการณ์ที่จะหาที่ไหนไม่ได้แน่ๆ เพราะเป็นละครที่เล่นสดจริง ๆ และที่สำคัญนะคะ เราเล่นทั้งหมด 3 รอบด้วยกันนะคะ 20 21 22 มีนาคมนี้นะคะ แล้วก็สามารถจองบัตรนะคะได้ที่ I have ticket นะคะ และที่สำคัญน้องผู้แทน
เขาชมฟรี
เขาชมฟรีทุกที่นั่งนะคะ ที่นั่งมีจำนวนจำกัดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สามารถจองได้แล้วที่ I have ticket หรือว่าสแกน QR code ตรงนี้ได้เลย
ติ๊งเดี๋ยวขึ้นทางหน้าจอให้นะคะ
อ่ะ ขายของเสร็จแล้วน้องผู้แทนไปกันต่อ
<laughs> เลิศ
คืออยากจะทราบค่ะว่าน้องผู้แทนเนี่ยวางอนาคตยังไงบ้างเกี่ยวกับวงการอินฟูอาชีพของตัวเอง
คือ ด้วยความที่เราแบบติดตาม influ เยอะเนาะเราก็เห็นแบบ step ของ influ ก็คือ ทำคลิปทำคลิปปุ๊บดังดังปุ๊บมีแบรนด์เราก็อยากจะเข้าไปใน step นั้นเพราะว่าเราก็อยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองเหมือนกัน
ใช่เพราะเราคิดว่าการที่เรามีชื่อเสียงเนี่ย การทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยมันจะ mass ง่ายขึ้น เป็นที่รู้จักง่ายขึ้น
ใช่ อยู่แล้วแล้วเราก็คิดว่าแบบ อ๋อเราไม่ได้ทำแค่เพื่อตัวเองด้วยเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ย คนไทยก็คือผิวเข้มเหมือนเราเยอะอย่างเงี้ย
เออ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 
แล้วเราเป็นคนที่แบบมี pain point ตรงนี้พอดีเราก็เข้าใจหัวอกคนผิวเข้มเหมือนกันมากเราก็เลยคิดว่าอยากจะมีสักวันที่เราจะทำแบรนด์มาเพื่อคนผิวเข้มโดยเฉพาะอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งมองว่าเป็น cushion เหมือนกันใช่ไหม
อุ๊ยบอกได้เหรอ เราติดตามดีกว่า coming soon
เลดี้คาก้า
<laughs> coming soon
เอาตีดิวแรกเกินอ่ะเอางี้ดีกว่าก่อนจากกันไปในวันนี้ค่ะน้องผู้แทน
เออ
อยากให้น้องผู้แทนนะคะ ฝากช่องทางการติดตามแล้วก็ฝากผลงานกันนิดนึงว่ามีอะไรบ้างนอกจากละครเวทีเรื่อง Noises Off
<laughs> ก็ตอนนี้นะคะก็ทำรายการ ติดโมอยู่ที่ BRS Station นะคะ แล้วก็ช่อง TikTok คุณผู้แทนนิแบร์ค่ะ
และได้ข่าวว่าในอนาคตเนี่ยมี plan ว่าจะไปชม Miss Universe ติดขอบเวทีจริงหรือไม่
อ่ะเนื่องจากปีที่แล้วเนี่ยได้การทำการ Live Streaming Recap เอ้ย Reaction เลยของ Miss Universe Thailand กับ Miss Universe โลก พูดเลยว่าคน ให้ความตอบรับดีมากนะ
กระแสตอบรับดีมากเพราะว่าได้ข่าวว่าน้องผู้แทนไม่ได้อยู่คนเดียวได้อยู่กับใครนะ
อยู่กับ ท็อป
ทำอะไรเดี๋ยวไม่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 พูดใหม่พูดใหม่ไม่
อ่ะ
อย่าเคลมตำแหน่งนี้
ได้ได้ได้
อยู่กับใคร
อยู่กับใครนะอัคระเอเอเคศิลปินก็
อัคระ พัก
อยู่กับ AK อัครคิมไง
เออแล้วคือบอกว่าเป็นคู่หูดูโอที่แบบกระแสมาแรงแล้ววันนั้นคือมากยอดวิวใน2 ล้านเลยใช่ไหม
2 ล้านเลย กับคลิปไวรัลเจสซี่กีนาส่งใบสมัครเลยเจสซี่กีนาส่งใบสมัครเลย
เกซี่เลยนะส่งใบสมัครเล ย
ก็บอกเลยนะว่าเป็นคลิปที่ยอดไลค์เยอะสุดในช่องเลย
แล้วปักหมุดไปอยู่ปะตอนนี้ปักหมุดอยู่ปะ
ไม่ได้ปักแล้วไม่ได้ภูมิใจขนาดนั้น
แต่
แต่ว่า
เป็น
แต่ว้าวตรงสตรีมมิ่งเราอ่ะมีคนรับชม
กี่
50,000 คน คือคนมาดูเราเมาส์นางงามอ่ะเยอะมาก ปีนี้ก็ต้องมาติดตามชมเพราะว่าน่าจะมีหลายเวทีให้ reaction กัน
นั่นเองนะคะอ่ะ
ทางช่องคุณผู้นะคะ
มีอะไรไหมมีอะไรจะพูดอีกไหม
ไม่มีแล้ว
แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ รายการของเราเรียกได้ว่าต้องขอขอบคุณน้องคุณผู้แทนนี้มากๆเลย สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆที่มาให้ความรู้เชิง negative กับพวกเรา
ใช
ซึ่งว่า
่
สิ่งที่น้องผู้แทนพูดไปเนี่ยจะเป็นความรู้บ้างเล็กน้อยให้กับน้องๆที่กำลังรับชมอยู่เป็นอุทาหรณ์สอนใจเก้งนะคะไม่ว่าจะเป็นการซื้อสินค้า
ถูก
แล้วก็พูดถึงการแบบว่าการใช้ชีวิตการทำงานต่างๆรวมไปถึง
อืม
plan หรือ goal ในอนาคตด้วย และที่สำคัญเนี่ยนะคะก็ฝากติดตามผลงานของน้องผู้แทนด้วยนะคะ
yeah
กับละครเวทีเรื่อง Noises Off นะคะ แสดงวันที่ 20-22 มีนาคมนี้ที่ Black Box Theater Bangkok University นั่นเองค่ะ
Thank you
สำหรับวันนี้นะคะ รายการติดโมของเราไม่ค่อยชินเลยค่ะน้องผู้แทนรายการชื่อรายการเราสั้นลง
มันก็ต้องลดลงตาม production ค่ะ
รายการชื่อสั้นลง production เล็กลง แต่ความสนุกและการติดเมาส์ไม่น้อยลงเลยค่ะ
Yes.
และรายการติดโมของเรานะคะ จะกลับมาเจอกับผู้ชมได้ใหม่นะคะ ในทุกวันอาทิตย์เวลา 10 โมงตรงทางช่อง Facebook Fanpage BRS Station สำหรับวันนี้เวลาของพวกเรานะคะ หมดลงแล้วไว้เจอกันใหม่ episode หน้า episode หน้าจะเป็นใครคอมเมนต์มาบอกกันเยอะนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณน้องผู้แทนมากๆเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ขอบคุณทุกคนนะคะ บ๊ายบาย